สวัสดีครับ สวัสดีช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับปาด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 
เออลำโชว์เราต้องปังปีนี้ ลำโชว์เราต้องปังปีนี้
พ่อกานต์ชัยเลี้ยงน้ำเด็ก ๆ นะครับขอบคุณนะครับ
จ้า
ขอบคุณแทนเด็ก
ไปไหม
ๆ ทุก ๆ ท่านนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเอาก่อนครับผม
อยากปิดเวทีต้องมาถ่ายทางนี้ โอ้เยอะอยู่นะนี่ ประมาณหกสิบได้ไหม มาอีกไหม
มาครับ น่าจะมาอีกสิบแปดมาเลยครับลูกๆใครจะไม่เอาลูกไป
อยู่นะ เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเม่ เอาเม่เอาเม่
ยาลิสวาลิสไปเร็วๆ
เหลือเหลือเหลือ
เอาเอา
เร็ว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 เอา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 กินอีก
อ่าสวัสดีพระเอกอ่าโอ้ตายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
มารอมาอันนี้แฮะ
เอาเม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาอีก เอาอีก
ขอบคุณพ่อกานต์ชัยนะครับ
เอาตุ่มตุ่มกันลูกลูกตุ่มตุ่มกันได้ไทยลูก
ตุ้มๆกัน
หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้อ้วน เออ
ไปยืนบนแถวเออจะได้ถ่ายรูปลงหน้าเฟซให้เจ้าภาพดู ขอบคุณทีมงานมาจากอุบลเนาะ อุบลใช่ไหม
ครับบิ๊กบูมแดนอุบล
บิ๊กบูมแดนเนาะ อุบลเท่ากันเนี่ยผมเสียมอันนี้คือแต่ก่อนเต้นอยู่ใส่อ๋อว่าว่าอยู่ นี่นะครับผม สุดยอดขอบคุณทีมงานมาจากอุบลบิ๊กบูมแดนนะครับ
สามสิบกว่าคน
ขอให้ เฮงๆ ปังๆ สู้ไปด้วยกัน รับรองว่าปีนี้ร้อยห้าสิบงานไม่อยู่ <laughs> สุดยอด ผู้ใดเสียงดี ผู้ใดร้องเพลงเป็น มาหาพ่อเด้อ ใครร้องเพลงเป็น อ่า ใครมีความสามารถ ไปคุยกับทางนู่นก่อน เอ้า สุดยอด สุดยอด ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อกานต์ชัยนะครับผม
โอ้ เยอะเยอะเยอะ เจ้าภาพมั่นใจได้เลยนะครับ
อ่า
เจ้าภาพมั่นใจได้เลยนะครับ
ยังมาไม่ครบนะนี่พ่อ
ยังมาไม่ครบใช่ไหม
ใช่ ยังมีอีก
โอ้คนอุบลนี่แต่หน้าตาดีทั้งนั้นเลยนี่
แมนบอ
อยู่อำเภอไหนลูกอยู่อำเภอไหนอำเภอเมือง นี่คนอำเภอเมือง
นี่อำเภอเลด
เนี่ยอำเภอไหน
ร่วมอำเภอเลดไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่ได้หรอก
กาฬสินธุ์บอกโอ้หน้าตาดี
ร่วมอำเภออำเภอเลด
เดชอุดมบอก สาวอุบลเนาะ
เจ้าอุบลนี่สาวรินทร์
วาดิน
วรินทร์กระไรมีแต่ผู้องค์หัก
ไหนโอ้มีแต่สวย
โอ้หาขัวไปหมักขัวเขาเนาะ อย่ามาขัวเขาเด้อลูกเด้อ เออมาขัวเขาลูกฮะ
ผู้นั้นนั่นผู้นั้นนางงามนั่นน่ะ
ใส่ได้ปะ
สูงร้อยแปดสิบแปดลูกกันนะลูก
ป้าลูกคือบ้องลูก
ลูกเบิ้งจัดการได้ห้า
สาวอุบลด้วยกันบ่
สาวอุบลโอ้ยจันสาวนาคอำนาจเจริญอำนาจเจริญ
แผ่พี่ยาว เดี๋ยวติดต่อพี่ยาวให้ลูก
ยโส
ไม่พี่ยาวของคนนี้
ยโสศรีสะเกษอำนาจอุบล
โอ้ยคู่ครึ่งเขามันนับเมื่อวันอยู่แล้ว
บอกผู้เมืองว่าแนวสองสองเล่าน่ะ
ฮะบอช่องใบ
สองใบ
แมนถ่ายแต่รูปก็พอ
เว้าฝากหลายเว้าอยู่
นะบาปร้ายเว้าอยู่
เยอะ
ขนาดเบ้าได้นี่
เป็นยังไงครับ เหนื่อยไหมหรือว่ายังไง สนุกไหมวันแรกวันนี้ซ้อมเต็มระบบวันแรกนะครับ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะครับ
เอาคือมีเสือสองสี
ครับ อันนี้เสื้อพิวัตรกับเสื้อวง
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพ่อจะทำ
เอาเสื้อวงประทันเด็กขวบเลยนี่คนสวยหุยสวัสดีดารานี่ไงได้ข่าวว่าอกหักอีกแล้ว
อืม
วันนี้กับใคร
ไม่รู้อะ
เอาอยู่
อกหักกับหลายคนมากเลย
นะบอกแล้ว อย่าปลูกต้นรากลาง ตอนนี้ยังโสดนะครับ น้องซัน
เราฝากของกับสวนกันดิพอถ่าย
ฮะ อะไรนะ
พ่อข้าวก็สดเหมือนกันนะพี่นุกเกอร์
เออโสดครับผม โอเค แต่งหน้าถ่ายโปสเตอร์ให้หน่อยนะ
ไม่
อ้าว
รู้สึกว่าโจทย์ยากอยู่นะ
ไม่จ้างทั้งนั้นนะจบ หนีหนีหนีแต่งเองอะไรหนี
จะไปแต่งฟรีอะฮะ แต่งให้ฟรีอะ
โอโอเคครับวันนี้ไม่ไปเสียงวิหกหรอครับ
น้องอะ
ป้าอายเนาะ
นี่ดิอาอาย
เสียงวิหกไหนอะเมืองดูร้องเพลงดูรักสลายดอกไฟจูมบ่
เขาเต้นดีเด้อตักเอาตักเอาสั่น
เออ อืม
เขาเต้น
โจกเอาโจกเอา พัฒนานะคะนี่
ใช่
สปีดตัวเอง
ก็ดูอยู่ไม่ใช่ไม่ดูผู้ใดเต้นได้ก็เอาลงมา
ทีมไหนก็เอาลงมาหมดเลยอะถ้าแดนทีม ก็เต้นเก่งทุกคนนะครับนี่น้องๆ สปีดตัวเองนะครับ ดูอยู่ว่าใครเต้นเก่งเต้น เราจะดึงมาข้างหน้านะคะ
หมวยอุบลรักษ์สวัสดีค่ะ
มีแต่งามๆอยู่ครับ สูงสูงๆมีแต่สูงสูงๆปีนี้
สูงโผดสูงพ่อ
เงียนสร้างรองเท้าสี่นิ้วให้เบิดเลยเด้อ
ป้าด
ผู้ชายกับสี่นิ้วย่านแพ้เนาะ
สิบ่หอดร้อยสองร้อยเมตรสองร้อยเส้น
พี่แปมก็จะเต้นช่วยนะคะประมาณ
อ่า
ความ
ห้าเพลง
พี่แปมเต้นค่ะ
ประมาณห้าเพลง
โอ๊ยตายแล้ว พี่แปมปวดเข่าอย่ามาเถอะแต่ขออยู่แล้วแต่
ปวดเข้ายังหอบท่านได้เถาบ้านจะมาเบาหลาย
ว้ายยันมันบ่เท่าหรือหลังเข้าบวม
เป็นไดสนุกบ่หรือว่าเป็นจั่งใดเมื่อย
สนุกค่ะ
เออ เห็นหน้าลอยๆวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเหมาน้ำสองรอบแล้วนะครับ
คนแรกกินมาทั้งหมดได้อีกละ
ครับ สู้ๆไปด้วยกันนะเด็กๆ
เนาะ
ลูกลูกมานะเหรอนั่น
ใช่มานะหายถ้าไปใส่ ทีมลูกทีมเต้า ทีมลูกทีมเต้า มานะทีมลูกทีมเต้าแล้ว
ขนาดบอแอลได้ยังถิ่ม
อืมทีมไปได้เลยแล้วมานะนั่นน่ะ
กูลืมถ่ายหน้าปกแล้วถ่ายหน้าปกก่อน
อายุวันไปใส่ อายุวันไปใส่บอกมา
แต่ต่อไปก็จะแบบอัดแน่น ตอนนี้ยังประกันครบร้อย
เอาสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เอาไปไว้แน่
สัมภาษณ์หน่อย
ต่อไปอะไรเนี่ย
พอมันเสีย
สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์พี่ครูพึ่ง มา
อยากหันกล้องบ้างเหมือนกัน
มา นี่ไง พี่พึ่งครับเป็นยังไงบ้างวันนี้
แต่ว่าหันไม่ได้
บรรยากาศซ้อมเต้น
เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อน
เด็กๆมาใหม่
ช่องนี้คือช่องที่ไม่ไม่เป็นมิตรกับใคร
ฮะเอา
เอาให้
หันมาทางนี้อย่ามาไก่เวที
ช่องนี้เขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครนะคะ
เอา แล้วจะถ่ายใครเนี่ย แล้วจะถ่ายใครบ้าง
เดินมานี่ อย่าให้ติดเวทีโอ้ย
เอาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามีคนจะสัมภาษณ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเอ่อร้านธุรกิจธุรกิจร้าน
ตอนนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ
ร้านปอยไฟ
เพราะว่าแม่ไม่ตอบแชท ไม่รู้เรื่องขายดีหรือไม่ดี
ฮะ
แสดงว่าเจเร่งลงแล้ว
ยังอยู่ ยังอยู่ดีหรือว่าเจเล้งแล้ว
อยู่ดีค่ะ ไม่ใช่ว่าขายดีจนไม่ตอบแชทนะคะ
ฮะมันแม่นรับเลยดิ
เพราะแมนค่ะแม่ค่ะขาบวม
โอเค ไว้เจอกันนะครับ
ได้ค่ะ
ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official แล้วก็
ฝากช่องน้องพึ่งสุดารัตน์ลำบนโชว์
ครับ
Official หน่อยนะคะ
โอเคนะครับบ๊ายบาย วันนี้ครูพึ่งก็จัดเต็มเต้นแฮงบักคักจนหนาขาวจั๊วะเลยนี่บ๊ายบาย
บ่ปรับแสง.